สวัสดีค่ะภูพิค เมืองหละปูนค่ะ วันนี้เราจะมาผัดมะเขือเปราะใส่หมูนะคะ เป็นเมนูบ้านๆค่ะ แต่ว่าทานจานเดียวไม่เคยพอค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็จะมาหั่นมะเขือกันก่อนนะคะ เราจะหั่นเป็นชิ้นบางๆค่ะ เพราะว่าจะได้สุกง่ายดีนะคะ เวลาเรานำไปผัดค่ะ จากนั้นเราก็แช่น้ำเกลือไว้นะคะ ไม่ให้มะเขือดำค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาตั้งกระทะกันเลยนะคะ น้ำมันลงไปพอประมาณค่ะ พริกจินดาแดงและกระเทียมโขลกหยาบนะคะ ลงไปผัดเลยค่ะ ผัดให้หอมๆเลยนะคะ พอพริกแกงส่งกลิ่นหอมดีแล้วนะคะ เราก็หมูลงไปผัดเลยค่ะ วันนี้เราใช้เป็นสันคอหมูนะคะ สไลด์เองค่ะ อาจจะชิ้นใหญ่หน่อยนึงนะคะ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ หมูเริ่มจะสุกแล้วนะคะ เริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีขาวแล้วล่ะค่ะ เราก็จะนำมะเขือที่เราแช่น้ำไว้ลงไปผัดเลยนะคะ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำสะอาดลงไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้มะเขือเราสุกเร็วขึ้นนะคะ ใช้ไฟแรงในการผัดนะคะ มะเขือจะได้ไม่ดำค่ะ แล้วมะเขือเราก็เป็นมะเขืออ่อนนะคะ ผัดไม่นานค่ะ แป๊บเดียวก็สุกค่ะ ประมาณนี้มะเขือก็เริ่มจะสุกแล้วนะคะ เราก็มาปรุงรสกันค่ะ ก็จะมีน้ำมันหอยนะคะ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย แล้วก็ผงชูรสค่ะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ มะเขือเปราะถ้าเราใช้ไฟแรงๆผัดนะคะ มะเขือก็จะได้ไม่ดำค่ะ แล้วก็ไม่ต้องให้สุกจนนิ่มมากจนเกินไปนะคะ ได้ประมาณนี้แล้วก็โหระพาลงไปผัดเลยนะคะ ใส่ไปสัก 2-3 กำมือตามชอบเลยค่ะ เมนูบ้านๆนะคะ มะเขือเปราะผัดหมูจะเป็นหมูสับหมูชิ้นได้หมดเลยนะคะ เป็นเมนูข้าวหมดหม้ออีกเมนูนึงค่ะ ที่อร่อยมากๆเลยนะคะ ตักราดข้าวร้อนๆอร่อยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องภูพิค เมืองหละปูนทำคลิปดีๆต่อไปกันนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ